บินขึ้นไปสูงชิกะชิกะบูมจัดไปให้โลกได้รู้ใจเรามันสู้แบบสู้นะบูมบูมบินขึ้นไปสูง
กิจกรรมประเพณีเดินวิ่งใต้ร่มกาซะลองเริ่มขึ้นแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอเชิญทุกคนมาร่วมวิ่งกับเราตลอดระยะทาง 4 กิโลเมตรไปกับน้องๆปีหนึ่งทุกคน สู้ๆค่ะ
ฟาดไปเลยค่ะแม่ เอาให้ราบไปเลยค่ะแม่ชัยชนะต้องมาแน่ๆมงต้องลงได้แล้วนะแม่ ตบให้สนั่น ตบให้มันลั่น ตบไปให้สุดแบบไม่มีอะไรมากั้น
ร่างกายมันอยากปะทะหัวใจมันอยากชนะ
ก็พุ่งไปเลยสิคะให้มันลั่นลั่นลั่น
เธอไม่ยอมให้ใครมาบล็อกด้วยกันนะรัก
บินขึ้นไปสูง
ค่ะสำหรับน้องๆเฟรชแมนปีหนึ่งนะคะ รู้ไหมคะว่ากิจกรรมประเพณีเดินวิ่งใต้ร่มกาซะลอง เป็นสิ่งที่สำคัญในการทดสอบจิตใจของน้องๆทุกคนด้วยค่ะ โดยระยะทางกว่า 4 กิโลเมตรเนี่ยพิสูจน์อะไรได้มากมาย ทั้งความแข็งแกร่งของร่างกาย โดยแต่ละคนนะคะก็มีความตั้งใจที่จะไปถึงจุดหมายปลายทาง และถือว่าเป็นโอกาสได้เจอมิตรภาพที่ดีด้วยค่ะ โดยมิตรภาพต่างๆ ที่น้องๆจะได้เจอก็คือเพื่อนต่างคณะ และเพื่อนต่างสาขาที่น้องๆจะได้ทำความรู้จักกันระหว่างทาง และคอยช่วยเหลือกันเมื่อยามน้องๆเหนื่อยระหว่างทางนั่นเองค่ะ
บินขึ้นไปสูงชิกะชิกะบูมจัดไปให้โลกได้รู้ใจเรามันสู้แบบสู้นะบูมบูมบินขึ้นไปสูง ไปเลยไปให้สุด จะเป็นที่หนึ่งเท่านั้นที่เราฝัน จะคว้าแชมป์ด้วยกันบูมชิกะบูมชิกะบูมบูมบูมชิกะบูมชิกะบูมบูมบูมชิกะบูมชิกะบูมบูมเอาไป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 
กิจกรรมนี้นะคะได้รับความร่วมมือจากคณะอาจารย์ เจ้าหน้าที่รุ่นพี่นักศึกษารุ่นพี่ค่ะ เพื่อให้เกิดความประทับใจและมีความสุขร่วมกันทุกคนเลยค่ะ
เธอไม่ยอมให้ใครมาบล็อก
แต่ที่จริงๆ แล้วนะคะ ความหมายแฝงที่อยู่ตลอดเส้นทาง ก็คือเปรียบกับเวลาและระยะทาง ซึ่งเราจะต้องใช้ชีวิตเป็นนักศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัย ก็เปรียบเสมือนระยะทาง 4 กิโลเมตร ที่เราวิ่งอยู่นั่นเองค่ะ แน่นอนที่สุดค่ะ ตลอดเส้นทาง 4 ปีที่เราอยู่ในมหาวิทยาลัย จะมีทั้งรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ มิตรภาพ หรือบางทีเราอาจจะเหนื่อยหรือท้อแท้ เพราะอาจจะต้องเจอกับปัญหาต่างๆ มากมายที่รุมเร้าชีวิตของเรา แต่เป็นอุปสรรคที่จะผ่านไปได้ เราก็ต้องใช้ความอดทนของเรานี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่จากเพื่อนๆรุ่นเดียวกัน ที่จะประคองซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้ผ่านอุปสรรคไปได้ น้องๆทุกคนคะ มิตรภาพที่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ จับมือและก้าวไปพร้อมๆกันนะคะ
สลองวิ่งไปในมอของเรารุ่นพี่รุ่นน้องต่างยิ้มร่า50 กิโลเมตรระยะทางไม่ยาวไม่สั้นเหนื่อยล้าก็สู้ไปรวมใจเราทุกคนก้าวไปใต้ร่มกาสลองวิ่งเดินไปด้วยพลังเสียงหัวเราะและกำลังใจที่มีให้กันตลอดทางอุปสรรคไม่ใช่ปัญหามีพี่ที่คอยเติมพลังเราจะถึงปลายทางด้วยรักและสามัคคี
ครับผมในส่วนของกิจกรรมวิ่งใต้ร่มกาสะลองนะครับ เราก็จัดเพื่อให้น้องๆนะครับ ผมได้มาออกกำลังกายครับผมเพื่อที่จะมีสุขภาพที่ดีนะครับ สุขภาพกายสุขภาพใจนะครับ แล้วก็ได้สร้างความสามัคคีครับผมให้กับน้องๆด้วยนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนี้ครับน้องๆก็จะมีผ้าคาดนะครับ ผมแต่ละคณะน้องๆก็จะเอาผ้าคาดเนี่ยครับไปแลกกับคณะอื่นๆครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างความสามัคคีให้กับน้องๆนั่นเองครับใช้ชีวิตในมหาลัยให้คุ้มค่านะครับ ผมแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในกิจกรรมครั้งต่อไปครับ
กิจกรรมในวันนี้นะคะ มุ่งหวังให้นักศึกษารุ่นพี่รุ่นน้องนะคะ ได้ทำกิจกรรมร่วมกันทำความรู้จักกันอย่างสนิทสนมกลมเกลียว มีความรักและความสามัคคี เกิดเป็นความสุขแห่งมหาวิทยาลัยนะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ เป็นการทดสอบกำลังใจของน้องๆรุ่นใหม่ด้วยค่ะ สู้ๆนะคะ
จับมือกันเดินไปให้ฝันกลายเป็นจริงก้าวไปใต้ร่มกาสลองวิ่งเดินไปด้วยพลังเสียงหัวเราะและกำลังใจที่มีให้กันตลอดทางอุปสรรคไม่ใช่ปัญหามีพี่ที่คอยเติมพลังเราจะถึงปลายทางโดยรักและสามัคคีใต้ร่มกาสีนี้คือความสุขที่เราร่วมสร้างมหาวิทยาลัยแห่งความสุขให้เราก้าวไปด้วยกัน
ค่ะน้องๆคะน้องๆอาจจะเริ่มเดินด้วยการเรียนรู้แรกเริ่มน้องๆก็อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่พอน้องๆอยู่ไปนานๆน้องๆก็อาจจะต้องวิ่งเร็วขึ้น เพื่อพัฒนาตัวเองให้ก้าวกระโดด และแน่นอนค่ะน้องๆ หลังจากที่เราพัฒนาไปถึงแบบก้าวกระโดดเพื่อความทันสมัยแล้วนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือครอบครัวและใบปริญญานั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ปีหน้าบ๊ายบาย
ก้าวไปใต้ร่มกาสลองที่นี่คือความสุขที่เราร่วมสร้าง มหาวิทยาลัยแห่งความสุขให้เราก้าวไปด้วยกัน